หาตัวเดียวมาหาหกตัวเดียว
ครับ
โอ้บอกหลายตัว
ครับ
มันเขามาสามหวดหวดที่สาม ดวงกำลังขึ้นดวงกำลังขึ้น
56 สามงวดแล้วบ่ครับ
หวดที่สาม เขาได้มาสองหวดแล้วเขากระถือเขาสองหวดแล้วเขาแล้วจดไว้ดี
บู๊
งวดนี้เขาก็จดไว้อีก
ย คือบ่ควักเนี่ย
พวกจำผัวมาหาเมีย
โอ้ยเนาะ
6 กับ
มิตา
9เดี๋ยวบัดนี้
เฮ้
6 กับ 9บ่
มิตาไอ้โบว่าละหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ
ไอ้โบว่าเหมือนว่าเฮาว่า652ไอ้โบว่า6 652 952มันเป็นสองอันทละบัว
จ้ะ
ครับ
โลกไง มานี่เพิ่นก็ได้บอกว่า56
56
งวดนี้
56
งวดนี้56
6กับ9สิเป็นตัวเดียวกันบ่รัดไทเนี่ยสัตว์
56 59บ่เก้เอาอยู่บ่
เออสั้นละเออเอา6 5 9 ซ้ำไปแล้ว
ว่าหน่อยๆตัวนึงเนาะ
ตัวน้อยตัวที่บัด อันสุดท้ายมันที่หวด
บ่
อืม
เบอร์มันเบอร์สุดท้ายมันออกไปไปแล้วหนามันสิออกไปเบิดสุดตัวแล้วยังอีก56เท่านั้น
ครับ
โอ้ ยังหาหกบ่ได้ออกน้ำหมู่
จ้าขี่รถเข้าไปเขาพรรษามันลงหลุมบัวนะ เลยซื้อหินมาถมแล้วไปแล้วพอบอกคือเลข
อืม
มาถอยแล้วอีกก็คือนี่มันมาขู่ออกอีกเลย
อืม
อันกระคางมันข้างหน้าหลังมันเสียมันหลุดออก
ครับ
มันออกตกลงบัวโลดมันสิอยู่ได้หัน โศกกำลังเข่า เจ้าตัวนี้ละว่าสิหลายตัวบัดนี้
สองงวดผ่านไปแล้ว
จ้าหัวท่าไป
งวดที่สามครับ
วันที่สาม
งวดที่สามงวดวันที่หนึ่ง
วันนี้ละ
เด็กสามตัวบ่มีบ่เจ๊
บ่
สามตัวมีบ่
มี
ครับ มีสองตัวเนาะ
56คนบ่มั่นใจ56
ตัวเดียว
โคโล
56 59เนี่ย56กับ9มันตัวเดียวกัน้
โอ 56 59
รับใส่แน่ จ้า
ครับ
แล้วเขามักตัวเดียวแล้วเขาซื้อตัวเดียวละเอาพันคุณพันแล้วเขาจะเอาตัวนี้ละ
อุ้ยพันคุณพันเลยบ่เจ๊
จ้าคันว่าไปย่านเขาไปซื้อว่าได้เขาสิอั้นข่อยหน้า
เว้าแห้งบ่ได้
เพราะว่าสิไปซื้อเขาว่าสิบ่บอกเจ้าคันเขาบอกไปแล้วมันก็ดังก็บ่ได้ตัวเฒ่า
ครับ
บ่มีสามตัวให้บ่เจ๊
บ่
สามตัวยังเอาโค้งสุดท้ายบ่ครับเจ๊
ของสุดท้ายเขามาเอา เสี่ยงมันขึ้นกับฝันดีดีฝันเราเห็นโลกท่าเลี้ยงตาคน
โอ้ยหลังจากได้เลขตัวนี้มาแล้วน่ะ
เบิดวันเบิดคืนซะ
อุ้ย
ฝันดีอยู่
ตัวไหนก็เจ๊
56
56
จ้า
56 59
ไว้หัวเป็น 59นำบ่เจ๊
56 เฮ็ด 59ให้แน่
ครับ
<laughs> ที่ดำน้อย
ผู้ใดล่ะ
นะ
ผู้ใดอยากมา
ให้ดำหน่อย <laughs> งามดำหน่อยงาม
56 59
นี่ จ้า56เขาถ้าหนัก56ก็เท่า มันใจ56ผ้า6กับ9มันตัวเดียวกัน
เก้ซื้อลอตเตอรี่ไปจากใบแล้วเก้
โอ้ยไปสองใบแล้ว
สองใบแล้ว
สั่งเขาดิเหรอเขามาบอกว่านี่
โอ้
ถ้าอีกกระเทยยังว่าพ่อมันมาพันออกมาขายเขาสั่งไว้แล้วเขา
พ่อบ่เก้พ่อไป
ฝันว่าได้เลข56นี่ได้ฝันดี
ยันบ่ได้ พันดีเขาเลยสั่งเขามาคือตำห้องข่อยเขาโคตรขายลอตเตอรี่นะ
ครับ
เขาว่าวันที่20เขาไปเอามาขายเขาเลยว่าจองให้แน่นี่จองแล้ว 2 56
ครับ จองตัวไหนล่ะเจ๊
จองสักใบ
56 สองใบนี่56 65แล้ว
เจียวอีกบ่บัน
เอา เอาแล้วไหมเนาะข่อยมั่นใจแล้ว
งวดที่ผ่านมาถือจนได้ ฟักทองเตรียมร้าน
จ้า
ฟักทองนี่ได้ฟรีบ่เจ้นี่
เลยฟรีจ้ะเนาะเขาไม่ข่อยฟรีข่อยถือเลข
ป๊าดถึกจนได้ของ
เต็ม
พ่อก็ขายถือกันละพ่อมึงพ่อก็ขายถือกันละ
ฟรีพี่น้องเอ้ย บ่
ก็ขาย2 หน่วย 50มื้อนี่ล่ะ
2 หน่วย 50
อันนี้ให้
ไพ่เซ่บ่เก้
ท่านเจ้ากระจายหาหน่วยร้อยท่านมันจะผัวนี่
คันแม่นผัวซื้อนี่หาหน่วยร้อยเอ
โอ้ยหาหน่วยร้อย
จ้า
รถแรก้แจกแถม
ยบัดนี้
แจกแถมเลยมันสิถือเลขอีกมึง
ครึ่งแจกครึ่งแถม
มันแจกแถมโศกมา ผลบุญผลท่านมันก็มาเองนี่ล่ะ
โอ้ย
เอาพี่น้องเอารถมาแจเอารถเด้อ
จ้ามาแจกคนมาซื้อว่าซั่นว่าหันเขาซื้อไปทำบุญ
ครับ
เขาแจกเขามาแจกฟักทองฟ้าว่า แจกฟักทองมันถึงเงินทองไหลเขานะเขา
อ
โอ
แจก
แม่น้
ืม
บัดนี้มันแล้วมาที่หลังบัดนี้
เอาเคส
อืม
ซ้ำพ่อเก้ถือเลขดูแล้วเนาะ
จ้า
บาดมื้อนี้สิแจกแอดมินบ่
จ้าก็สิแจกเวลาหาน้อยลอยได้มิ่นไป
หาหน่วยร้อย
หาน้อยลอย
ครับหา
หาหน่วยร้อย่
แซ บแซ่บที่บ่แซ่บเตะปากเขาโลด
เงย
นั่นเจรับประกัน
เตะปากคู่โลด
รับ
มัน
แม่นบ่ผิดหวังจักเที่
ประกัน
บ่ผิด
แม่น
ยว่าจะเอา
หวัง
บ่ถือแล้วแซ่
น้ำเราไป
คอยดึงไม่กินแล้ว
บอีหลี
ปูบ่มากกว่ามื้อนี่
หาหน่วยร้อยว่าซั่น
มา
นี่บ่หน่วยสิแจก
จ้า มันนี่นะมันแจกบ่ได้หาน้อยลอยให้พี่น้อง ให้พี่เราทั้งผัวเนี่ย
เอาหาหน่วยร้อยก่อน
เออ ให้ไปซิเนี่ย
คือว่าหาหน่วยร้อยเดียว
เอาหาแล้วให้ไปกินมันแซ่บบ่แซ่บเขาบอกเงินนี่ว่าเป็นตั๋วเจ้าที่เท่า
ขันบ่แซ่บบ่เอาเงิน
เออให้เจ้ามากินว่าก็ได้
โอ้ยสปอร์ตบ่พี่น้อง
ไปท่าได้
นี่
มันแซ่บมันเขามาเอาว่าซั่น ขาจะมือบ่เบอวันบ่เว้น
เอามันไหม
เอาหน่วยไหมเหรอ
บ่ใช่ว่าน้อยๆมันมาเต็มรถพุ่นล่ะ
บ่เจ๊เอามันไหมวางสิว่า
มัน เลขเขาจะมาบอกเลขเขาก็ดีใจ
เอาปูมาไปปูมาไป
ปูมาแล้วปูมาแล้ว
เนี่ยปูมาแล้วอันนี้
เอาบานปูมาแล้ว
5665 ได้อลูกเอ้ย
เอา
5665ลูกคือมาหาดีแท้บัดนี้
เอา
หันพ่อก็ได้อยู่หันพ่อก็ได้อยู่
เอา มาแล้วพี่
3,000
เอาปูมาแล้ว
น้องมาแล้ว
พ่อซื้อ
ปูมาแล้วพี่น้องมาเด้อแบดนี่
62ล่าง
เอิ้นพี่น้องมาเบิ่งนะเจ้
หมดล่าง พี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันเข้ามาแล้วแต่กำลังดวงกำลังสิเข้ามาบัดนี้ บ่ได้สุยหน้าสุยหลังนี่บัดนี้กำลังเข้ามา
ตัวใดเกี้ตัวใด
56 56เก่งๆน่ะ
เจ๋งๆ
เอาโลด
ตัวเดียวบ่ปู
ปูตัวเดียว
เอาหลายปานใดเจ๊
พันคนพันโลดอย่างได้เงินหลาย
พันคูณพัน
จ้าผู้ใจ นักก็ได้หลายแล้ว พันคุณพัน
พันคุณพันเลยเด้อพี่น้อง
เอาพันคุณพันพี่น้อง
56
ปูมากบ่เดียวก็ไปแล้วตอนนี้
56 เอามาว่าเดียว
โอ้ยปูน้องหานขึ้นไปเด้อสำ
ผู้มาบ่โดน
บอกจวบไปจะว่าสองหวดแล้วมัน
นักบัน
ครับ
คนนี้ ทุกเขาเลี้ยงข้วย
โอ้
บ่
เขาว่าสองหวดมันมาใส่นี่
เขาเจ้ามาเอาน้ำเจน่ะ
สองงวดแล้ว
จ้ามันได้ละสองหวด มันขายพอ
ตัวใดก็เจ๊
56 5 5 6 5 6
งวดเนี่ย
5 6นี่พอมึง
งวดเนี่ย
วันนี้บอกแก
งวดนี่งวดสิมานี่งวดสิมา
วันที่1 สิงหานี่บอก
อาทิตย์สิมานี่
ตัวเดียว
จ้ะตัวเดียว
โคโล
กลับบ่เจกลับบ่
บ่กลับ
ครับบ่ครับ
กล้วยตาหัวเนาะเจ๊
56กับ ผมว่าหัก6 5 5 6กับตัวเนาะ
โอ้
เจ้าจะกลับกับ6
เจ๊
9 กับจ้ะ
กล้วยหัวไว้พร้อมเนาะ
ไว้หัวให้ได้พับเป็น9 6กับ9ว่าตัวเดียวได้เท่า
บ่
สิว่าเขาบ่บวก
ตัวเดียวกันบ่
เพราะว่า 56มันเป็น59ไอ้ดิ6กับ9มันคือกันไหมเลข9กับเลข6มันทำออกมามันเผลอบ่ได้
แม่น
มันลอยเอาสีมันลอยลัดสิ
มันสิร้อยเนาะเจเนาะ
เขียนให้แม่แน่ เขียนให้แม่นะลูกเอ้ย
ตัวใดก็เจ๊
56พระโศกพระเสาอีดอยน้อยในไกล
ใส่ให้เด้อ
แล้วย่ำ
โอ้เจ้าล็อกไว้แล้วบ่
56 59
เออ
เห็นไหมเขามาหาเฮานี่แหละเขาถือเขาเลยว่าเขาให้ได้มา
ตามนั้น
ครับ
เขามาถิ่มกือเราไปคุณไปคุณก็ดีใจร้ายเขามาสองคน
ไปอาลาดเลยบ่เจ๊
เขาทายว่าถือทายกับไป
เอาเจ๊ถือบ่นี่
อยู่ตลาดเขาก็ทายแม่อยู่ศาสตร์นั่น
บ่
ไปตลาด
คนดังเนาะเกเนาะ
เอาเบิ่งซะก่อน
นี่ละ
ถึกบ่
56นี่ละ56 59เดี๋ยวเอาโลด พันคุณพันเราไปเด็กเงินหลายเอา อันไว้บ่ซื้อไว้ซื้อผู้เดียวดอก
ไปทั้งพุ่นก่อนทั้งพุ่นก่อน
ไปซื้อผู้เดียวดอกไว้บ่ซื้อ
เดี๋ยวจังแรงนะพี่
เอาข่อยมีทุนแล้ว
เอ้ ตัวใดก็ตัวมากคัก
เนี่ยมา56นี่เนี่ย56สิซื้อ56 65กลับเอาพร้อม59 95 4ตัวเท่านั้นนี่ก็สิกลับเอานี่
ว้ายวันนี้ลงทุนหลายเนาะ
บ่ลงทุนหลายบนบวกล่างลงไปใช่ไหม
แม่น
ลอตเตอรี่ข่อยซื้อแล้วสร้าง2 ใบแล้ว
เอาคือได้หน่วยเด้อ น้อยๆแกนๆ
เห็นแค่นั้นเนาะห้าสิได้เนาะ
ๆไปบัดนี้เจ๊ไป
ห้าสิได้ที่เจ๊
ห้าสิได้มันโศกมันมากสิ
จ้า
เอาลองดูว่า
ดีลูกอะไรก็ถือ คันสิบ่โศกมากซื้อ
เปิด เด้อ
บ่ถือขึ้นมา
แมน
ของเต้าไปอยู่
กำลังเข่า
เอา
โศกกำลังเข่าขึ้นมา
โลกกำลังเข่าเจ้
เขาได้ยาปัวเอ้ยสิเรียกหัวหมูยาปัวเด้อยาปัว
อืม
เขาให้ลูกเด้อยาปัวเอ้ยลูกดังๆเด้อยาปูต้องหาเด้อเขาเด้อยาปูคือดีใจเด้อ
56กับ 59วะเจ๊
จ้ายาปูคือดีใจ 56 59 56 59ปวดลูกต่อมาหายาปูเอ้ยยา
ครับ
ปูคือดินเถอะปู
ปูได้แต่จ้า ยาปูเพิ่นดีใจเพิ่นดีขึ้นมา
โอ้พี่น้องไล่ตาแล้วบ่เห็นตัวเลข
ใจดีดอดดอดดอดเยอะ จ้าเห็นบ่เห็นบ่เฒ่า
ฮอนหลาย
โอ้ยาปูมันพระสิงเพิ่น
นิ่งๆสักก่อน
บ่ ครับ
ยาปูเพิ่นดีใจ
ซื้อตัวละเท่าใดเจ๊
ตัวละพันพุ่นละ
พันคูณพันเลย
จ้า
พันคูณพันเลยติครับ
แล้ว
ครับพี่น้องเป็นแนวทางของเกวอนะครับนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับมักกะจัดขัดกระพาน ถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง
ห้า
FC ทุกทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์
พันคุณพัน
นะครับขอให้เฮงปังๆกันทุกทุกท่านนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
พันหลาย